หมายเลข27ของเรานี่น็อกรวด เดินทางมาถึงคู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างปราบธรณีสิงห์คลอง4เจอกับกระโจมไฟสิทธิ์นมล
ตามต่อเลยครับท่านผู้ชม คู่ที่4นะครับทางช่อง8ของเราในวันนี้ครับทางด้านมุมแดงก็คือปราบธรณีสิงห์คลอง4ครับ นักชกดาวรุ่งวัย15 ปีจากหนองม่วงลพบุรีครับมีคุณทวีศักดิ์โผเปี่ยมนะครับหรือว่าทวีศักดิ์สิงห์คลอง4ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลอง4ครับอยู่ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้เจอกับกระโจมไฟสิทธิ์น้ำมนต์นะครับดาวรุ่งวัย15 ปีครับจากอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ มีคุณมานพ ฤทธิ์ศิลาครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับคุณณฤมลประเวศไพรนะครับ มีคุณมานพ ฤทธิ์ศิลานั่นแหละครับเป็นหัวหน้าคณะด้วยควบคุมดูแลการฟิตซ้อมด้วยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมงอบนะครับนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์ครับของคู่นี้นะครับ
ยกที่1ครับ คู่4ครับดูว่าจะมีการ นับมีการน็อกเกิดขึ้นอีกหนึ่งคู่หรือเปล่าครับ วันนี้นี่สุดๆไปเลยครับ คอซาดิสชอบ ก็เป็นซ้ายเจอขวาครับ1-2ครับต่อยลำตัว ขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่าหาดทิพย์ ภาคใต้14จังหวัดโดยท่านพลตรีพัชระรัตกุลข้าวเกรียบกุ้งฟูชิครับคุณบุญเจริญยั่งยืนครับจากบริษัทไพบุญโปรดักต์จำกัด คุณกฤษไกลกลางนะครับในนามของบริษัท BCK Supply จำกัดบริษัท555 Pro ครับผู้แทนจำหน่ายริดดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ครับ แล้วก็ทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซินเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวแล้วก็ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ขอบคุณลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์จากบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัด จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับ บริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัดครับวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ เหลียงเซนครับโดยบริษัทพลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัดครับกาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มพรยาเป่าคอตรากาไก่แล้วก็ยากุมารตรากาไก่โดยแพทย์หญิงณัฐภานีทัศนพงศ์รวมไปถึงอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทย
เอาละครับไปกันต่อแล้วครับปราบธรณีกับทางด้านของกระโจมไฟนะครับ ปราบธรณีเคยชนะมาครับเมื่อวันที่8ธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาครับ2567ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้ครับวันนี้เปิดโอกาสให้กับทางด้านของกระโจมไฟแก้มือล้างตาครับ ผลงานที่ผ่านมาของปราบธรณีนะครับ ชนะคะแนนกระโจมไฟชนะคะแนนปีนเกลียวครับแล้วก็ล่าสุดน็อกทางด้านของเทียนทอง โรงเรียนกีฬาธรรมศาสตร์นะครับที่จังหวัดปทุมธานีมาครับแล้วก็ล่าสุดไปชนะบุเรงนองครับที่จังหวัดลพบุรีครับ ส่วนกระโจมไฟนะครับ แพ้คะแนนมังกรน้อยนะครับชนะคะแนนเสือก้าวแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนนักรบดำนะครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้ครับนี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆครับ ภายใต้การสรรสร้างของท่านสจ.วิชิตอ่องละออแล้วครับ เนี่ยครับปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนี้ครับผลักดันกันไปแล้วครับ กว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังครับ ก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยแถวหน้าวงการมวยเมืองไทยครับ สร้างด้วยแลกด้วยนะครับตอนนี้ทางด้านของมวยดีวิถีไทยแข้งซ้ายครับ กระโจมไฟครับ มวยซ้ายนะครับในขณะที่ทางด้านของปราบธรณีครับลูกศิษย์ของทวีศักดิ์แล้วก็ลูกนิมิต
นี่แหละครับในชุดเล็กๆอย่างนี้นี่ค่อยๆสร้างกันไปนะครับอย่าได้เป็นยอดมวยในอนาคตก็ได้ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายเลยทั้งจิวเชิงปูเซินเจียวหนังนะครับผู้จัดการก็คือคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับ หัวไทยหัวเส้งอยู่นะครับเจ้าของแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งฟูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำด้วยเลยทีเดียวนะนี่แหละครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวที่ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็เสือ11ตัวด้วย นะ อ้าวลุ้นกันต่อเลยทีเดียวบนเวทีนะครับ แม่ทุกวันอาทิตย์ช่อง8นะช่อง8โดยดร.วิชิตอรอนะครับ
หมดยกครับพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่เยอะนะครับมวยทางจังหวัดตราดเนี่ย
พยายามจะเตะพับในครับ ปราบธรณี กระโจมไฟนี่ใช้วิธีบังและโต้นะครับนี่ครับสาดแข้งซ้ายวันนี้แม่นนะครับแต่ว่าโดนขวาชมไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ชมปุ๊บโดนปั๊บเลยครับพยักหน้าครับเตะซ้ายครับ ขยับขยับเตะขาเตะขาเอาจนได้
มวยเล็กๆอย่างนี้นะครับ ความทนทานไม่เท่าไหร่ ต้องลุ้นกันต่อเลยทีเดียวนะครับ เอา ในน้ำหนักเล็กๆเอา ไม่ต้องห่วง เจ็บแป๊บเดียวหาย นี่แหละครับทุกวันอาทิตย์นะครับช่อง8ช่อง8ในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ โดยดร.วิชิต อรอนะครับ แล้วก็ทีมงานมาดูกันทุกโอ้ยต่อยหน้ามา
นั่นแหละครับ ยืนกันใกล้ๆครับ มีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วครับทางด้านของกระโจมไฟในไฟที่ผ่านมาก็เรียกว่าน่าจะไปทำการบ้านมาครับโอ้โหปราบธรณีครับ เข้าเบรกแต่ละทีนี่น่ากลัวเหลือเกินครับ หมัด 1-2 แล้วครับซ้ายขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาครับ ดูนะครับ หัวหน้าคณะลูกพี่นี่ต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น จานศักดิ์พจสารทวีศักดิ์แล้วก็ลูกนิมิต เข่าล้วนๆแล้วครับในอดีตที่ผ่านมาแต่ว่ามาดูลูกน้องนะครับ เนี่ยครับแข้งขวาปราบธรณี ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเดินสายอยู่เนี่ยครับแถวภาคกลางนะครับทางด้านของปราบธรณีเนี่ยครับตัดล่างแล้วก็ขึ้นลำตัวครับ สองแข้งแล้วครับ นิ่งมากๆดึงแล้วก็แข้งขวาเอาละครับ ต้องระวังดีๆครับทางด้านของกระโจมไฟนะครับ มีการบ้านให้แก้ไขแล้วครับวงในนะครับเอาละครับจะไปแย่งอาชีพของปราบธรณีได้หรือเปล่าครับ
ทำอะไรกันไม่ถนัดนะครับแยกออกมาครับ ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะครับณตอนนี้ครับชิงจังหวะกันออก ขยับเข้าไปครับ เตะซ้ายครับ กระโจมไฟพยายามจะออกซ้ายหน้าคืนครับปราบธรณี จังหวะเข้าออกเร็วครับเจอเข่า ขวาขึ้นไปครับปราบธรณีครับ ยังไม่ใช่เกมเร่งของทั้งคู่นะครับ โอ้ลูกนี้นี่กรรมการว่ายังไงครับ
ตัวเล็กแต่ว่าเนี่ยครับแข็งแรงมากครับ จังหวะในการไล่แขนสอดแขนแล้วครับ ค่ายนี้นี่เขาอาชีพอยู่แล้วครับสิงห์ของสี่หมดยกที่2ครับเดี๋ยวกลับมาตามนะครับ แล้วก็ก่อนตามยกต่อไปครับโปรโมเตอร์แขกคุ้งวารีครับขอเชิญชมนะครับศึกมวยมันวัดคุ้งวารีครับในวันเสาร์ที่28มิถุนายนนี้ครับเจอกันที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดคุ้งวารีครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ รายการนี้นะครับจัดโดยคุณสมชายแล้วก็คณะกรรมการ วัดคุ้งวารีทุกท่านแหละครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับ บนเวทีตามกันต่อครับครึ่งทางยกที่3นะครับ
แล้วก็วันเสาร์ที่
ดูไทย
28 มิถุนายนนะครับที่สนามมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับเรียนเชิญดูมวยดีๆกันฟรีนะครับ ดูฟรีนะครับสำหรับคนไทยครับต่างชาติเสียต่างครับที่สนามมวยเพชรบัญชาครับโดยท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์
แล้วครับก็ต้องบอกว่าเพชรบัญชาเป็นสนามมวยมาตรฐานแล้วครับของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แหล่งท่องเที่ยวครับ แยกออกมาครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเนี่ยครับดาวรุ่งหน้าใหม่ๆนะครับภายใต้การสรรสร้างการเจรไนของทีมงานของมวยดีวิถีไทยครับของท่านสจวิชิต เนี่ยครับซ้ายหลุดอีกแล้วครับ กระโจมไฟครับถึงตัววงในดูนะครับตัวเล็กกว่าแล้วครับทางด้านของปราบธรณีแต่ว่าข้อแขนดูนะครับพยายามจะสอดขึ้นไปครับ แยกออกมาครับ แยกออกมาเอาละครับต้องใกล้นิดชิดหน่อยต้องติดถึงตัวแล้วครับกระโจมไฟ ขยับเข้าไปครับ แข้งขวาเนี่ยครับเบรกด้วยแข้งขวาแล้วครับปราบธรณี ใกล้ๆครับ ตะลุมบอลเลยยังครับแล้วครับซ้ายหน้าแล้วก็วนออกมาทางด้านซ้ายครับแล้วครับขวามา เวลาแกมาเป็นสเต็ปเอาแล้วครับกระโจมไฟเนี่ยครับเกาะได้ครับจับได้สวยด้วยครับเด้งตีด้วยเข่าขวามามันต้องต่อเนื่องนะครับ
เอาละครับดูเหมือนจะเป็นนอกกันในหรือเปล่าครับณตอนนี้ครับ กระโจมไฟนี่เดินเร็วขึ้นนะครับเตะขวาวืดครับทางด้านของปราบธรณี เตะขาก่อนครับให้ขยับหนีช้าหน่อยหวดขาครับเจอเข่าขึ้นเข่าซ้ายครับเนี่ยครับ ดูเอาละครับอุ้ยล็อกเข้าข้อดีเหลือเกินครับปราบธรณีครับพยายามแก้เข่าครับนี่ บิดล้มลงไป
เอาละครับมา ล้มแล้วล้มไปครับลุกขึ้นมาขยับเดินต่อครับทางด้านของกระโจมไฟนะครับ ย่องเข้าไปครับเนี่ยครับ จะเตะล่างแล้วครับ จับได้เข้าซ้ายสวยครับมามันต้องต่อเนื่องแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะจบเนี่ยแหละครับทางด้านของกระโจมไฟครับแม่โดนบิดล้มทุกทีครับ
จัดจ้านเลยนะครับปราบธรณีครับปวดหัวเลยครับกระโจมไฟ อาวุธไม่เป็นรองนะครับแต่ว่า จังหวะ เทคนิคต่างๆนี่ก็ยังขาดเกินอยู่ครับ ปรีเข้าหาครับ ชิงจังหวะล็อกลัดกองปราบธรณี โอ้ดูโอ้โหดูฮะ เนี่ยครับ ไม่ธรรมดาครับอาจจะตกเวทีโอ้โหคือสิงห์คลองสี่ก็นี่ก็มวยเข่าอยู่แล้วครับ ดูวิธีการจับนี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับเดินเข้าหาครับแก้ยังไงดีครับกระโจมไฟ
เอาละครับย่องเข้าไปครับแต่ว่านะครับ ทางด้านของกระโจมไฟเดินก็จริงนะครับปราบธรณีแกชิงออกก่อนครับ หมดยกนะครับเดี๋ยวกลับมา
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ อุทัยทัพภาษานะครับชูชีพตรีโภคาด้วยนะแล้วก็สมพรแก้วรัศมีโชติด้วยนะครับ
พูดถึงสมพรแก้วรัศมีโชติพรุ่งนี้เจอกัน ที่ นครหลวงเวียงจันทร์ครับสปป.
โอ้โหนี่แหละครับแหมในเรื่องใจนี่สุดยอดนะ
ลาวครับ สุดยอดสุดยอดครับ แล้วก็สจเอกปราจีนด้วยนะครับ
สนใจก็ต้อง
ตอนนี้มีร้านคาราโอเกะร้านอาหารโอ้โหใหญ่เบิ่มเทิมเลย
โอ้มีตังค์อยู่แล้วเนี่ย
ที่ร้านเราหลงกรุงตรงข้ามกับบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
โอ้เราหลงกรุง
เราหลงกรุงนะครับ
ถ้าเราหลงไปแล้วเนี่ยเราก็ไปนั่น
โอ้ครับต้องหลงไปต้องหลงไปอาหารอร่อยมากนะครับไปชิมมาแล้ว
เราหลงไป แล้วก็นี่อีกคนนึง
ใครครับ
ป๋าเปียกคุณปัญญาทองไทยจากโอเชียนงามวาน
โอ้โห
22 ไปด้วยดิไปดิอย่างเนี้ยแจ๊ดเนี่ยต้องไป
ก็อีก พี่แจ๊ดนี่ภรรยาจะให้ไปหรือเปล่าถ้าเกิดคนโสดอย่างผมนี่น่าจะไปได้
แน่นอนแน่นอน
ผมไปได้ที่เดียวซาวน่า <laughs> แต่ว่าไม่บอกในซาวน่ามีอะไร
ครับผม
ไปต่อครับบนเวทียกที่ 4 ครับ ปราบธรณีกับทางด้านของกระโจมไฟครับไฟที่ 2 ภาคที่ 2 แล้วครับ แก้มือล้างตาคาใจครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นหนังม้วนเก่าหรือว่าซีรีส์เรื่องใหม่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับยกที่ 4 ครับ ขยับเข้าไปครับกระโจมไฟก็ต้องบอกว่า ต้องชื่นชมความมุ่งมั่นของน้องครับแต่ว่าจังหวะจบ ยังจบได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายครับทางด้านของปราบธรณี วันนี้มาแบบฝีมือเลยครับ รายนี้นอกได้ในดีครับ เนี่ยครับทายาทของสิงห์คลองสี่นะครับเป็นนักชกในสังกัดแต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ท่านผู้ชมจะได้ดูนะครับ ราเชนแหละครับนี่ทายาทของทางด้านของลูกนิมิตเลยครับตอนนี้โตทันใช้แล้วครับ
ดูฮะ พ่อยังไม่เลิกมวยลูกต่อยแล้วนะครับ แยกออกมาครับ ต้องพยายามต่อไปครับกระโจมไฟสิทธิ์น้ำมนต์ครับ แกเร็วจัดจ้านเหลือเกินนะครับนอกก็ได้ในก็ดีนะครับปราบธรณีครับนี่เตะขวาครับแล้วเข้ามาจับแล้วจับดีด้วยครับโอ้โหนี่แกไม่ตกครับพยายามตีเข่าครับกระโจมไฟ มันต้องมีวิธีแล้วใช้วิธีขวางครับใช้วิธีขวางครับอยู่ที่ว่าใครจะชิงทำได้ก่อนครับในเรื่องของการจับครับเอาละครับเดินเร็วขึ้น
นั่นแหละครับ vision หรือว่าวิสัยทัศน์ ทางด้านของกระโจมไฟนั้นดีอยู่แล้วครับ นั่นแหละครับอยู่ที่วงในครับขวางได้ ตีได้ไหมครับตีไม่ได้แยกออกมาครับ เดินต่อครับขยับเดินครับ แต่ว่าเนี่ยครับวงในแหละครับ ยังตีได้ไม่ต่อเนื่องแข้งซ้ายสวยครับมาทางด้านของกระโจมไฟ ถอยตัวมาครับขอโดยฮุกขวา เอาละครับใกล้ๆกลางเวทีครับน่าชื่นชมนะครับ นี่คือดาวรุ่งหน้าใหม่ๆประวัติใสสะอาดนะครับเดี๋ยวดูนะครับมวยดีวิถีไทยจะสร้างให้ดังครับ
นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียว เอาลุ้นเลยทีเดียวนะครับแม่ชูชีพตรีโภคาลุ้นหน้าจออยู่ด้วย แล้วก็มาเปียกนะครับเจ้าของโอเชียนงามวาน22นี่แหละครับแม่ เป็นร้านพักผ่อนหย่อนใจสบายใจแล้วก็เอเชียฟาร์มาซีนะครับสุขุมวิท51ปากซอยทองหล่อนะครับเยื้องๆกันคุณดนัยทาทักไลนะครับ
เนี่ยครับก็ยังทำอะไรได้ แม่ยัง ไม่ปฏิปต่อครับ แต่ว่าความพยายามขยับเดินต่อ เดินต่อครับเดินต่อครับอาถีบเอาไว้ครับปราบธรณี เตะซ้ายไม่ถึงครับกระโจมไฟในช่วงท้ายๆปลายยก4ครับ โอ้โหแกปรีเข้ามาครับล็อกรัด และกระชากคอกระชากคอ
นั่นแหละครับกดโชว์ใช่เลยครับทางด้านของปราบธรณีครับ โชว์ข้อแขนแล้วครับ เนี่ยครับน้องเขาต้องซ้อมมานะครับต้องยกดัมเบลยกลูกเหล็ก ต้องมีการดึงข้อครับวิดพื้นหมดยกครับเดี๋ยวกลับมา กลับสู่สนามนะครับ กลับมาติดตามรับชมความมันความเร้าใจกันต่อครับ นี่เป็นผลงานในยกที่ผ่านมาครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าดูนะครับ ขวางหน้าแทงซ้ายครับได้สวยครับทางด้านของกระโจมไฟนะครับแข้งซ้ายสวยครับ ตามต่อครับยกสุดท้ายนะครับ3 นาทีสุดท้ายภาคที่2ของคู่นี้นะครับ ปราบธรณีเคยชนะมาครับเอาละครับขยับเดินเหมือนเดิมครับ เดินตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงตอนนี้นะครับทางด้านของกระโจมไฟครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองครับหมัดขวาลวงท้องตัดลำตัวครับเกาะในอีกแล้วครับ แล้วก็ปราบธรณีดูนะครับดูวิธีการจับของน้องๆครับ ไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วครับในช่วงท้ายปลายยกที่ผ่านมาเขย่าโชว์เส้นเลยครับทางด้านของปราบธรณีครับข้อแขนดีมากๆครับ
ยังเดินต่อครับกระโจมไฟ ตั้งใจแล้วครับมาด้วยความตั้งใจครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับยังไงก็พยายามสู้ให้มันถึงที่สุดก่อน แข้งขวาไม่ถึงครับปราบธรณีครับยกที่5ยกสุดท้ายครับทีบฮุกขวาไม่เข้า โดนล็อกเนี่ยครับแกแบบจับเหนียวเหนียวแน่นๆเลยนะครับเวลาจับของปราบธรณี
ขยับไปครับ ซ้ายหลุดครับเนี่ยครับเงือมาจากนู้นแหละครับแหลมงอบจังหวัดตราดนู่นแหละครับ ในทีมของคุณนงโตโยต้าระยองแข้งซ้ายครับ แต่ว่าต้องใกล้กว่านี้อีกนิดนะครับ ซ้ายดีครับบังแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับต้องโต้นะครับทางด้านของปราบธรณีไม่โต้ไม่ได้ครับรับเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ มาแยกออกมาครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที นิ่งมากๆครับทางด้านของปราบธรณีนะครับวันนี้ต่อยเกมรับเลยครับ
เอาลื่นลื่นลื่นอุ่นลื่นโดนแข้งซ้ายครับ นะครับยังไม่ละทิ้งความพยายามครับกระโจมไฟ หุกขวาครับ แล้วจับได้ดีกว่าครับจับได้ดีกว่าก็สร้างจังหวะในการตีเข่าได้ แยกออกมาครับกรรมการ ยังพยายามหมัด1 2 3ต่อยขวาครับ ความพยายามดีครับกระโจมไฟครับ ปราบธรณีไม่เล่นด้วยแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้าย ต่อให้ไม่เล่นด้วยก็ต้องโต้ครับ
นะครับ จะโชยหมัดขวาครับ ปราบธรณีเนี่ยครับหลอจังหวะนี้มานานนะครับแล้วครับหมัด1-2มา โอ้เนี่ยครับต้องชื่นชมน้องๆนะครับที่เรียกว่าไม่เต้นให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยที่รับชมการถ่ายทอดสด ต้องเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับดูนะครับ ดูวิธีการคิดดูวิธีการออกอาวุธของน้องๆครับ ตั้งใจแล้วครับทางด้านของกระโจมไฟแต่ว่านะครับ วันนี้เจอทางด้านของปราบธรณีครับ โต้ทุกช็อตเลยเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายครับคืนมาด้วยขวา ช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายครับเตะพับใน ปลายหน้าขวางหน้าไว้ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของปราบธรณีครับวันนี้มาแบบแกร่งเหลือเกินนะครับทั้งนอกทั้งในแล้วครับ ดูนะครับถอยออกมา ตั้งการสูงๆเอาไว้ยังทิ้งการไม่ได้เสียงระฆังยกสุดท้ายดังแล้วครับนี่เป็นภาพที่สวยงามน่ารักมากๆเลยครับ
ดีครับ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับตั้งแต่เด็กๆครับ ขอให้น้องๆทั้งสองคนนี้ไปเป็นยอดมวยครับเงินล้านในอนาคตนะครับ ดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับพงศักดิ์เป็นละม่อมการกวินปรางสาวภาครับแล้วก็สุนทรศรีวลาครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของปราบธรณีสิงห์คลอง4ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับย้ำแค้นทางด้านของกระโจมไฟสิทธิ์นมลไปอีกครั้งครับก็เป็นกำลังใจกับทางด้านของกระโจมไฟด้วยครับ
มวยดีวิถีไทย